สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่องTHaUpdateนะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ มีความเคลื่อนไหวจากทางด้านวโลดิเมียร์เซเลนสกี้นะครับผู้นำของยูเครนนั้นได้ออกมาประกาศนะครับว่าเขาจะโจมตีลึกเข้าไปในดินแดนของรัสเซีย หลังจากที่ถูกรัสเซียนั้นส่งโดรนถล่มกว่า 140 ลำทำให้ประชาชนไร้ไฟฟ้าใช้กว่า 60,000 รายนะครับ ในขณะที่ทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียเปิดเผยนะครับว่าเขาได้บรรลุความเข้าใจร่วมกับทางด้านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐเพื่อการยุติสงคราม เป็นที่เรียบร้อยแล้ว รายละเอียดทั้งหมดเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวผมจะเล่าสู่กันฟังนะครับ แต่ว่าคุณผู้ชมเข้ามาแล้วฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องTHaUpdateกันก่อน ท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสาร ในทุกๆวันที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ ความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นนั้นประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนเปิดเผยนะครับว่ายูเครนนั้นมีแผนโจมตีลึกเข้าไปในดินแดนของรัสเซีย หลังรัสเซียนั้นส่งโดรนโจมตียูเครนครั้งใหญ่ ส่งผลให้ประชาชนไร้ไฟฟ้าใช้ 60,000 ราย เซเลนสกี้ประกาศแผนดังกล่าวหลังการประชุมร่วมกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงอย่างโอเล็กซานเดอร์เซียสกี้เมื่อวันที่ 31 สิงหาคม 2568 ที่ผ่านมา โดยยืนยันว่าแผนการดังกล่าวนั้นเนี่ยครับ ได้มีการเตรียมการเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทางด้านสำนักข่าวอัลจาซีรารายงานว่าทั้งรัสเซียและยูเครนได้มีการโจมตีทางอากาศกันอย่างหนักหน่วงในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมา โดยรัสเซียนั้นได้โจมตีระบบพลังงานและขนส่งของยูเครน และถล่มพื้นที่พลเรือนครั้งใหญ่ในกรุงเคียฟรวมถึงซาปอริเซีย ส่วนยูเครนนั้นมุ่งเป้าโจมตีโรงกลั่นน้ำมันและท่อส่งน้ำมันของรัสเซียอย่างต่อเนื่อง ตามข้อมูลของบริษัทพลังงานเอกชนอย่างดีเทคระบุว่าในช่วงกลางคืนรัสเซียได้ส่งโดรนโจมตีโรงไฟฟ้า 4 แห่งในภูมิภาคโอเดซาของยูเครนทำให้ประชาชนกว่า 29,000 คนไม่มีไฟฟ้าใช้ ขณะที่ท่าเรือยอชต์ ที่เรียกกันว่าท่าเรือโซโนมอสก็ใกล้กับโอเดซาเป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบเลวร้ายที่สุด โดยทางด้านโอเล่คีเปอร์ผู้ว่าการแคว้นภูมิภาคดังกล่าวเปิดเผยว่าโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญ กำลังใช้พลังงานจากเครื่องกำเนิดไฟฟ้าและในพื้นที่นี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกหนึ่งราย ในขณะที่ผู้ผลิตพลังงานเอกชนอย่างดีเทค ระบุนะครับว่างานซ่อมแซมฉุกเฉินนั้นจะดำเนินการหลังจากที่กองทัพยูเครนบอกว่าทุกอย่างเรียบร้อยดีแล้ว ทั้งนี้ตามการรายงานข่าวนั้นรัสเซียส่งโดรนโจมตียูเครน 142 ลำ ยูเครนไม่สามารถยิงสกัดได้ราวๆสัก 10 ลำนะครับ ฝ่ายกองทัพรัสเซียก็รายงานนะครับว่าสามารถสกัดโดรนของยูเครนได้ถึง 112 ลำ ทางด้านดมิตรี เปสคอฟโฆษกทำเนียบรัฐบาลรัสเซียก็กล่าวโทษว่ายุโรปที่ทำให้เกิดสงครามต่อเนื่องและขัดขวางความพยายามสร้างสันติภาพ ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐ ในขณะเดียวกันนั้นประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียเปิดเผยว่าเขาได้บรรลุความเข้าใจร่วมกับทางด้านโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐเรื่องการยุติสงครามในยูเครนแล้ว ตอนนี้ทั้งสองได้พบปะพูดคุยกันที่阿拉สกาเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ปูตินเปิดเผยเรื่องดังกล่าวระหว่างการเยือนเมืองเทียนจินประเทศจีนเพื่อร่วมการประชุมสุดยอดชาติสมาชิกองค์กรความร่วมมือเซี่ยงไฮ้หรือว่า SCO และระบุว่าผมหวังว่าการเดินทางไปยังทิศทางเหล่านี้จะเปิดทางไปสู่สันติภาพในยูเครน อย่างไรก็ตามผู้นำรัสเซียนั้นไม่ได้ระบุว่าเขาเห็นชอบเรื่องการเจรจาสันติภาพกับทางด้านวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนหรือไม่ซึ่งทางด้านโดนัลด์ทรัมป์พยายามผลักดัน โดยทรัมป์บอกว่า จะให้เวลาของกับปูตินอีก2สัปดาห์เพื่อตกลงเจรจาสันติภาพกับเซเลนสกี้ก่อนที่สหรัฐนั้นจะมีมาตรการการลงโทษ ผู้นำรัสเซียยังคงกล่าวปกป้องการตัดสินใจยกทัพบุกโจมตียูเครนเต็มรูปแบบและกล่าวโทษชาติตะวันตกอีกครั้งว่าเป็นต้นเหตุทำให้เกิดสงคราม วิกฤตนี้ไม่ได้เกิดขึ้น เพราะการที่รัสเซียนั้นโจมตียูเครนแต่เป็นผลมาจากการที่เกิดการรัฐประหารในยูเครนซึ่งได้รับการสนับสนุนยั่วยุจากชาติตะวันตกปูตินกล่าวด้วยว่าสงครามนี้เป็นผลมาจากที่ชาติตะวันตกนั้นพยายามอย่างต่อเนื่องที่จะลากยูเครนเข้าเป็นสมาชิกนาโต้ซึ่งเป็นสิ่งที่รัสเซียต่อต้านมาโดยตลอด ในขณะที่ชาติตะวันตกนั้นก็ปฏิเสธเหตุผลที่รัสเซียหยิบยกขึ้นมาทั้งสองข้อเช่นเดียวกัน ทั้งนี้เมื่อปี 2557 นะครับกลุ่มผู้ประท้วงฝ่ายสนับสนุนการเป็นสมาชิกสหภาพยุโรปในยูเครนออกมาเคลื่อนไหวอย่างรุนแรงนำไปสู่การโค่นล้มรัฐบาลของประธานาธิบดีวิกเตอร์ยาคูโนวิชผู้ฝักใฝ่รัสเซียและพยายามเตะถ่วงกระบวนการเข้าร่วมสหภาพยุโรปนะครับ แต่หลังจากที่รัฐบาลถูกโค่นกลับเกิดการลุกฮือของกลุ่มติดอาวุธฝักใฝ่รัสเซียในภาคตะวันออกของยูเครนแล้วก็ยึดครองพื้นที่หลายส่วนของแคว้นโดเนตสก์กับแคว้นลูฮานเอาไว้ขณะเดียวกันนั้นก็มีกองกำลังไม่ทราบฝ่ายเข้ายึดสถานที่สำคัญในแคว้นไครเมียและมีการลงประชามติซึ่งผลปรากฏว่าเสียงส่วนใหญ่นั้นต้องการเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียทำให้ ไครเมียนั้นเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียในปี 2014 นะครับนั่นคือเป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นแต่ว่าสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับก็ต้องน่าสนใจทีเดียวเพราะว่าดูเหมือนว่าหลายฝ่ายนั้นพุ่งเป้าไปว่าสถานการณ์ที่มันยังลากยาวเกี่ยวกับสถานการณ์ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นอยู่นี้ไม่ว่าฝั่งรัสเซียหรือว่าฝั่งสหรัฐอเมริกานั้นก็มองว่าเป็นเพราะชาติที่สนับสนุนสงครามในยุโรปหลายประเทศนั้นไม่ต้องการให้สงครามนั้นสงบลงหนึ่งในนั้นก็คือทางด้านเยอรมนีนะครับเพราะว่าที่ผ่านมามีการรายงานข้อมูลอย่างชัดเจนว่าเยอรมนีนั้นกลายเป็นประเทศที่มีการส่งออกอาวุธเนี่ยครับเป็นจำนวนมากเป็นประวัติการณ์ของประเทศกันเลยทีเดียวในปี 2567 และพบว่าอาวุธส่วนใหญ่นั้นเนี่ยครับที่ทางด้านเยอรมนีส่งออกนั้นก็คือส่งให้กับยูเครนนั่นเองซึ่งแน่นอนครับล่าสุดนั้นบริษัทไรเมนทัลของเยอรมนีเองซึ่งเป็นผู้ผลิตอาวุธรายใหญ่ก็ได้มีการตั้งโรงงานขนาดใหญ่ใหญ่ที่สุดของยุโรปนะครับเพื่อที่จะผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์โดยเฉพาะกระสุนปืนใหญ่ขนาด 155 มิลลิเมตรพวกเขานั้นบอกว่าถ้าโรงงานทำงานได้เต็มระบบแล้ว พวกเขาสามารถที่ จะผลิตกระสุนปืนใหญ่เนี่ยครับได้ 350,000 นัดต่อปีกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งก็เพียงพอในการที่จะให้ ชาติในยุโรปนั้นสามารถใช้งานได้และทางด้านฝั่งของบริส พิโตริอุสรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของเยอรมนีนั้นก็ประกาศนะครับว่าการที่พวกเขาตั้งโรงงานขนาดใหญ่แบบนี้เพื่อที่จะรับผิดชอบเรื่องของความมั่นคงของยุโรปนั่นเองเพราะว่าไม่ต้องการที่จะอาศัยพึ่งพาสหรัฐอเมริกาอีกต่อไปนั่นก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับว่าที่ทางด้านเจ้าหน้าที่ของสหรัฐอเมริกาเองรวมถึงรัสเซียเองนั้นออกมาบ่งชี้ชัดเจนนะครับว่าวันนี้ชาติยุโรปหลายๆประเทศนั้นไม่ต้องการให้สงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนสงบลงและสงครามที่เกิดขึ้นนั้นก็เป็นการเกิดขึ้นเพราะความตั้งใจของชาติในยุโรปหรือว่าสมาชิกนาโต้ในยุโรปต้องการทำให้เกิดความไม่มั่นคงแบบนี้ในขณะเดียวกันนั้นประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียก็ออกมากล่าวย้ำหลายครั้งนะครับว่าสงครามที่เกิดขึ้นนั้นรวมถึงการที่ยุโรปกล่าวหาว่ารัสเซียนั้นสร้างความไม่มั่นคงในยุโรปนั้นเป็นเพราะว่าผู้นำของยุโรปนั้นแต่ละชาติต้องการงบประมาณนะครับของแผ่นดินนั้นเอามาใช้จ่ายด้านกลาโหมนั่นเองก็เป็นการหลอกลวงประชาชนว่ากำลังมีภัยคุกคามจากทางด้านรัสเซียทั้งที่รัสเซียเองนั้นไม่เคยมีนโยบายในการที่จะรุกล้ำเข้าไปในชาติสมาชิกนาโต้แต่อย่างใดนั่นก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่องTHaUpdateนั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารสถานการณ์โลกแบบนี้นะครับอย่าลืมทุกๆวันนั้นผมจะมีเรื่องราวสถานการณ์ความขัดแย้งจากทั่วทุกโลกมาเล่าสู่กันฟังเรื่องราวทางการเมืองระหว่างประเทศนะครับรวมถึงเรื่องราวข่าวสารทางด้านเศรษฐกิจที่สำคัญและเรื่องของความรู้เทคโนโลยีนวัตกรรมเรื่องของดาราศาสตร์วิทยาศาสตร์นั้นเราก็มีมาฝากกันดังนั้นเข้ามาแล้วกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องTHaUpdateกันเอาไว้นะครับหรือว่าท่านนั้น จะสมัครสมาชิกรายเดือนก็ได้นะครับเดือนละ100บาทหรือว่า300บาทหรือว่า600บาทเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องTHaUpdateหรือว่าจะมอบการสนับสนุนเป็น Super Sticker Super Chat Super Thanks ก็สามารถทำได้ในข่าวที่ท่านชื่นชอบนะครับหรือว่าบางท่านนั้นจะร่วมสนับสนุนผ่านบัญชีธนาคารก็สามารถทำได้ครับธนาคารกสิกรไทยบัญชีออมทรัพย์เลขที่บัญชีก็ 169-342-5111 นะครับ 169-342-5111 ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะสามารถร่วมสนับสนุนช่องTHaUpdateได้เช่นเดียวกันครับ